สวัสดีสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม ก็จะมาพูด เรื่องว่าความก้าวหน้าในชีวิตที่ได้จากการเรียนจิตวิญญาณ101มันคืออะไร ข้อหนึ่ง การที่เราได้ออกมาอัดคลิปเปิดเผยตัวเองสำหรับกูนะมึงมันเป็นสิ่งที่ดีมากมันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากที่ในกลุ่มเขาอนุญาตให้เรา ได้ออกมาอัดคลิปแล้วก็เปิดเผยตัวเองเพราะว่ายิ่งเราเปิดเผยตัวเองมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้เรา เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆยอมรับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ข้อ2เข้าใจจิตวิญญาณตัวเองมากยิ่งขึ้น เข้าใจจิตวิญญาณตัวเองมากยิ่งขึ้น มันคือยังไง มันคือยังไงเข้าใจคำว่าจิตตัวเองเข้าใจจิตวิญญาณตัวเองมากยิ่งขึ้น ก็สำหรับกูนะมึง หมายถึงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น อะไรบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรามันเป็นไปเพื่อการเรียนรู้ของจิตวิญญาณของเราเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่น วันนี้ กูว่างงานกูไม่ได้ทำงานวันนี้ มันเป็นไปเพื่อการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างของจิตวิญญาณของตัวกูเอง เช่นว่า เรียนรู้ยังไงก็จิตวิญญาณของกูต้องการ จะสื่อต้องการจะสอนว่า นี่มึงหยุดงานสักวันดูสิมึงจะอดตายไหม มึงจะได้กินไหม มึงจะมีความรู้สึกยังไงมึงจะมอบหมายต่อพระเจ้าไหม นั่นแหละ มันเป็นไปเพื่อการเรียนรู้ของจิตวิญญาณ การที่กูหยุดงานวันนี้การที่กูว่างงานไม่มีอะไรทำวันนี้ก็ จิตวิญญาณต้องการให้กูมา อยู่แบบสบายสบายอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติ นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดพวกมึง แต่เราไม่เข้าใจเรามองไม่เห็น เพราะเรามีอีโก้ไง ข้อ3เราไม่โดนอีโก้ควบคุม คำว่าไม่โดนอีโก้ควบคุมก็ อย่างที่ท่านจอมมารบอกนั่นแหละเราไม่ต้องเป็นคนดีของโลกนี้ คือคำว่าเป็นคนดีของโลกนี้คือก็ ที่พวกมึงเรียกว่าปรุงแต่งนั่นแหละ กูก็เข้าใจ แล้ว ที่พวกมึงเรียกว่าปรุงแต่งนั่นแหละชีวิตเราก็มันไม่ต้องปรุงแต่งไงพวกมึงมันสบายสบาย เราจะรู้สึกยังไงเราก็พูดออกมาเราไม่ต้อง ปรุงแต่งอะไรมากมาย ข้อ4เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ชัดเจน ข้อ5เรามีความสุขว่ามึงเรามีความสุขชีวิต เราเป็นอิสระมาก ชีวิตเราเป็นอิสระมาก ยกตัวอย่างเช่นกูกำลังอัดคลิปอยู่กูก็มีความสุขมากว่ามึง กูมีความสุข กับกูได้อัดคลิปมาก แล้วก็ กูก็จะเป็นตัวของตัวเอง กูเป็นอิสระ เดี๋ยวนะกูขออนุญาตวางกล้องแป๊บ ชีวิตเป็นอิสระมันยังไง ก็ ยกตัวอย่างนะเช่น กูอัดคลิปอยู่กูก็นึกอยากจะทำท่าแบบนี้พวกมึง กระดึบ กระดึบกระดึบ กูก็ทำได้ หรือกูจะเต้นแรงเต้นกากูก็ทำได้ แบบนี้กระดึบกระดึบกระดึบ เขาเรียกว่าท่ากล่าวเด้าหีพวกมึง เขาเรียกว่าท่ากล่าวเด้าหี หรือมึงจะเรียกท่าเย็ดหัวก็เรื่องของมึงไอสัตว์ ก็นั่นแหละถ้าคนมีอีโก้พวกมึงก็สังเกต ตัวมึงเองได้เลยไอสัตว์ถ้ามึงมีอีโก้นะมึงจะรับคำเหี้ยเหี้ยแบบนี้ไม่ได้ มึงก็ จะคิดว่าแม่ง ไอ้เหี้ยนี่พูดไปได้ไอสัตว์ท่ากระเด้าหี ผู้คนฟังอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะตั้งผู้หญิงผู้ชาย นั่นแหละมึงเช็คตัวเองได้เลยว่ามึงเป็นคนโดนอีโก้ควบคุมแล้วเพราะมึงพยายามทำเป็นคนดี มึงเป็นคนดีที่ปรุงแต่งมึงทำเป็นรับไม่ได้ คำเหี้ยเหี้ยแบบนี้ไอ้สัตว์ นั่นแหละ แล้วก็ ข้อที่6เราเป็นคนที่เริ่มรักตัวเองมากยิ่งขึ้น เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากยิ่งขึ้นพวกมึง ข้อที่7ข้อที่7 <coughs> ข้อที่7ทำให้เรา ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้เรียนรู้จิตวิญญาณ เราก็ไม่รู้เลยว่าพระเจ้าเขาใกล้ชิดกับเราแบบไหนอย่างไร พอเราได้มาเรียนรู้ศึกษาจิตวิญญาณเราก็เริ่มเข้าใจว่า พระเจ้าเขาใกล้ชิดกับเรามาก เช่นตาดำกับตาขาวของเรา เขาใกล้ชิดอยู่แบบนั้นแต่เราไม่รู้ ไงพวกมึงว่าเขาใกล้ชิดกับเรา เพราะเราไม่เคยได้ศึกษา นั่นแหละที่กูจะมาพูด ความก้าวหน้าในชีวิตที่ได้จากการเรียนจิตวิญญาณ เพราะอาจารย์ จะบอกว่า เรามีความก้าวหน้าเราได้รับรู้ความรู้ อย่างไรความก้าวหน้าในชีวิตอย่างไรก็ออกมาอัดคลิป บอกในช่องจิตวิญญาณ ในกลุ่มนี้พวกมึง